ว่าการเลือกซื้อควายเฮาเนี่ยของมือใหม่นะครับ อันดับแรกเฮาเลือกซื้อจังใดนะพงษ์ครับผมบอกพี่น้องนะครับ
เอาสำหรับผมที่ประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมไปเบิ่งมานี่ ถ้าเป็นคนที่ว่าต้นทุนพอบ่หลายนะพี่เนาะ ผมจะไปเบิ่งตัวแม่ก่อน
ครับ
ครับผมไปเบิ่งแม่ถ้ามีเอื้อยก็ต้องเบิ่งลูกเอื้อยก่อนเอื้อยก่อน
ครับ
ครับถ้าเอื้อยเพิ่นทรงสูงทรงใหญ่แสดงว่าแม่นี่ จ่ายลูกดี
ผม
ครับอีกอย่างหนึ่งผมจะไปเบิ่งควายสาวนะ
ควายสาว
ครับควายสาวประมาณปีกว่านี่ครับหรือว่า2 ปี
ครับครับ
ครับผมควายที่ยังบ่ได้ผสมนี่ละ
ครับ
ครับเฮารู้เราก็ชัดเจน
อืม
ราคาก็ เฮาสามารถจับต้องได้ผมก็
ครับ
เอาเข้ามาผมจะใส่คำหนึ่งที่นั่นนะพี่คือเจ็บแต่จบ
ครับผม ครับเจ็บแต่จบแม่นบ่
ครับผม <laughs> เจ็บแต่จบ
<laughs> ครับผม
อีกมุมนึง
ครับ
อันนี้ส่วนตัวผมนะครับที่ประสบการณ์ถ้าเฮามีใจแบบมุ่งมั่นแบบมีเป้าหมายนี่
ส่วนตัวพงษ์เนาะ ครับ
ผมเชื่อว่าเฮาต้องไปถึงเป้าหมาย ครับต้องสำเร็จทุกคนล่ะครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนนี่ผมก็เป็นทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็มี พ่อเราเป็นไอดอลคือพ่อสี
ครับ
ครับ เฮ็ดงานก็ประมาณ10กว่าปี พ่อมาถามคำนึงว่ามีเงินในบัญชีจักบาทลูก
ครับ
ตามใจผมเลยบัดนี้
ครับผม
โอ้พ่อผมมีบ่ถึงร้อยเลย
โอ้โห
พ่อเลยว่ามาเลี้ยงควายลูก
ครับ
คำนั้นผมเลยนอนคิดเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ นะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่คอกควายพ่อสีนะครับเป็นคอกควายของ ลูกชายของพ่อสีเนาะนะครับของพงษ์นะครับเดี๋ยว หลังจากที่ชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮานะครับเจ้าขันเทพแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อนี้ก็จะมี คลิปมีความรู้พิเศษจักหน้อยนะครับของความรู้จากพงษ์นะครับซึ่ง อยู่ในวงการควายไทยเฮามาโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตมาสอบถาม มาขอทักทายพงษ์ก่อนครับพงษ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมพงษ์แนะนำตัวพี่น้องเขาเป็นทางการนะครับ
ครับผมพงษ์นะครับผมลูกชายพ่อศรีครับผม
ครับ
ครับพิกัดตั้งก็อยู่บ้านหนองใสครับผมตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ
ครับผมเบอร์โทรนะครับ
ครับ 083ครับ
083ครับ
148
148
3353ครับ
ครับผม
ครับ
เมื่อนี้บ่าวโทนขออนุญาตมาขอความรู้จากพงษ์นะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเลือกซื้อควายของมือใหม่นะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็ กระแสควายเฮาก็ มาดีมาแรงขนาดเลย
แม่นแม่นครับ
นะครับซึ่ง
<coughs>
วัยรุ่นยุคใหม่ก็จะเข้ามาเลี้ยง
ครับ
นะครับ แล้วก็การเลือกซื้อควายนี่ก็บางคนก็เลือกซื้อยังบ่เป็นยังบ่ถูกนะครับ
ครับ
เราจะขอความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์
ครับ
นะครับ มาโดนแล้ว
ครับ ครับ
ว่าการเลือกซื้อควายเฮานี่ของมือใหม่นะครับ
นะครับ
อันดับแรกเฮาเลือกซื้อจังใดนะพงษ์ครับบอกพี่น้องนะครับ
เอาสำหรับผมที่ประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมไปเบิ่งมานี่ ถ้าเป็นคนที่ว่าต้นทุนพอบ่หลายนะพี่เนาะ ผมจะไปเบิ่งตัวแม่ก่อน
ครับ
ครับผมไปเบิ่งแม่ถ้ามีเอื้อยก็ต้องเบิ่งลูกเอื้อยก่อนเอื้อยก่อน
ครับ
ครับถ้าเอื้อยเพิ่นทรงสูงทรงใหญ่แสดงว่าแม่นี่ จ่ายลูกดี
อืมครับ
ครับผมจะเบิ่งที่ว่าเพิ่นส่งลูกตัวแรกก่อน
ครับ
ครับ คือต้องไปเบิ่งเห็นกับตาเฮานะพี่โทน
อ๋อ
ครับ
ครับผม
กับ หนึ่ง ถ้าเฮาได้เห็นไอ้เอื้อยเขาแล้วปุ๊บนี่เฮาสามารถตัดสินใจได้เลยว่าแม่นี่นี่ส่งลูกดีแล้วก็น้ำนมดี
ครับ ครับ
ครับ ผมถึงจะเลือกเขามาก่อน
อืมครับผม
ครับ กับอีกอย่างหนึ่งผมจะไปเบิ่งควายสาวนะ
ควายสาว
ครับควายสาวประมาณปีกว่านี่ครับหรือว่า2 ปี
ครับครับ
ครับผมควายที่ยังบ่ได้ผสมนี่ละ
ครับ
ครับเฮารู้เราก็ชัดเจน
อืม
ราคาก็ เฮาสามารถจับต้องได้ผมก็
ครับ
เอาเขามา ครับผม กับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบทุนหลายเนาะ
ครับ
ครับทุนหลายเพิ่นอยากแบบเบิ่งแล้วแบบจบเลยคือ ไปเบิ่งเราก่อที่ชัดเจนแบบที่เพิ่นบีดมาแล้ว
ครับ
คือตัวนี้แบบพ่อแม่แชมป์ ลูกก็ต้องฉีบ่ ต่างจากพ่อกับแม่
ครับ
ครับผมอันนั้นสำหรับคนที่มีทุนหลาย
ครับผม
ครับผม
ว่าง่ายคือก็มีสองหัวข้อให้เราเลือกคือ
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่ทุนน้อย
ครับทุนบ่หลายครับ
นะครับ ทุนบ่หลายเนาะอาจสิ
ครับ
บ่ฮอดแสนเนาะทุนเราแต่ว่าแสนต้นๆนี่
ครับบ่ฮอดแสนครับพี่
ก็ไปเลือก แม่พันธุ์
แม่พันธุ์แม่ควายสาว
ควายสาวหรือว่าแม่พันธุ์บ้านๆเราก่อน
ครับเฮาค่อยมาใส่พ่อพันธุ์ครับเฮาค่อยมาใส่พ่อพันธุ์ใหญ่ๆครับคือเฮาเบิ่งจุดด้อยตัวแม่ก่อนว่า
ที่อาจจะยังบ่พัฒนา ใช้แม่พันธุ์ใหญ่ๆเอา ครับ
ตัวแม่นี่บ่สูงหลาย
ครับผมครับ
เฮาก็มาใส่พ่อที่มันสูง
ครับ
หรือว่าตัวนี้สั้นเฮาก็ใส่พ่อยาว
ครับ
ครับผมที่ผมเฮ็ดแบบนั้นนะ
ครับผม
ครับ คอยพัฒนา
หลักการง่ายๆครับ
ครับ
กับอีกหัวข้อหนึ่งก็ สำหรับคนที่มีทุนหลายเนาะพงเนาะ
ครับ
ก็เลือกเราก่อที่ชัดเจนที่ผลิตมาแล้ว
ครับ แม่ที่บีดมาแล้วครับผมคือพ่อแม่คือได้แชมป์แล้วพี่
เนาะ ที่ พ่อแม่ได้แชมป์แล้วหรือว่าพ่อได้แชมป์จังซี่เนาะ
ครับ ครับ
ลูกออกมาเนี่ยคือนี่แหละแต่ว่าในเรื่องของราคาอาจสิสูงเนาะพวกเนาะแต่ว่านี่คือเป็นหัวข้อที่ว่าคนมีกำลังมีทุนหลายเนาะ
ครับ กำลังครับผมจะใส่คำหนึ่งที่นั่นนะพี่คือเจ็บแต่จบ
ครับผม ครับเจ็บแต่จบแม่นบ่
ครับผม <laughs> เจ็บแต่จบ ครับผม
อ๋อครับผมอันนี้คือ
ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยที่ผ่านมาผมจะหาซื้อควายบ้าน
ครับผมครับ
ครับผมมาผสมพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
ก็เลี้ยงไป จาก3 ปี 4 ปีเขาต้องมีความอดทนนะครับ <laughs> ว่ามันจะได้ไอ้ปุ๊บปั๊บเลยเด้
ครับ โอ้ ครับ
ต้องใช้เวลา3-5 ปี ครับผมแล้วก็เขาก็มาขาย
อืม
แล้วก็เขาก็ไปหาตัวที่มันเด็ดเลยเขาคิดว่าตัวนี้ใช่แล้ว
ครับ ครับผม อ๋อ
ครับ
ครับ
คือตัวนี้ใช่แล้วเราค่อยโป้งเดียวเลยจั่งซี้นะพี่
ครับ ครับผม
อีกมุมหนึ่ง
ครับ
อันนี้ส่วนตัวผมนะครับที่ประสบการณ์ครับ
ส่วนตัวพงเนาะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ทุนยังน้อยหน่อยก็ไปหา
แม่น
แม่บ้านๆก่อนเนาะ
แม่นครับ <chuckles>
ครับผมพัฒนาไปนำกันครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ต้องมีใจรัก
แม่นต้องมีใจรักนะครับใจรักมาก่อนเลย
นะครับ ครับ
ครับแล้วก็มีความอดทน
ครับ
ครับเพราะว่าการเลี้ยงควายนี่ครับมันต้องใช้เวลา ครับผม เราต้องใจเย็นๆครับ
ครับ
และที่แน่เราอย่าท้อ
ครับ
ครับอย่าท้ออย่าไปฟังคำคนดูถูก
ครับ
ครับถ้าเรามีใจแบบมุ่งมั่นแบบมีเป้าหมายนี่
ครับ
ผมเชื่อว่าเราต้องไปถึงเป้าหมาย ครับต้องสำเร็จทุกคนล่ะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา
ครับโอ้สุดยอดแนวคิดเลยครับผม
ครับ ครับ
พงษ์ครับได้ข่าวว่าก่อนที่พงษ์จะมาเลี้ยงควายเนี่ยครับ
ครับ
พงษ์ เฮ็ดงานประจำมาก่อนคือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ
แม่นครับ
ว่าง่ายๆครับผม
ครับ
หลังจากที่ออกมาแล้วนี่เป็นจั่งใดครับพงษ์ครับ ฝากบอกพี่น้องเรียกว่าพี่น้อง
ครับ
FC เฮาที่ว่าสนใจอยากจะมาเลี้ยงควายคือวัยรุ่นยุคใหม่ว่าง่ายๆ
ครับ แม่นครับ
ครับบอกพี่น้องนะครับพงษ์ครับ
แต่ก่อนนี่ผมก็เป็นทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็มี พ่อเราเป็น idol คือพ่อศรี
ครับ
ครับ เฮ็ดงานก็ประมาณ10กว่าปี พ่อมาถามคำหนึ่งว่ามีเงินในบัญชีจักบาทลูก
ครับ
เออตามใจผมเลยบัดนี้ <chuckles> เออ
ครับผม
โอ้พ่อผมมีบ่ถึง100เลย
โอ้โฮ
พ่อเลยว่ามาเลี้ยงควายลูก
ครับ
คำนั้นผมเลยนอนคิดเลย
อืม
ผมเลยใช้เวลาอยู่2ปีผมเคลียร์พวกหนี้สินต่างๆพวกบัตรเครดิตพวกรถ
ครับ
ครับ
ครับผม
ผมเลยมามุ่งมั่นเลี้ยงควายนำพ่อ
ครับ
ครับปีแรกเห็นผลเลย
ครับ
ครับอันนี้ส่วนตัวผมนะประสบการณ์ผมปีแรกเห็นผลคือผมซื้อมาผมมาเลี้ยง3เดือน
ครับ
ผมเห็นเงินแสน
โอ
ครับมันก็เลยมีแรงผลักดันโอ้
้ อืม ครับ
เอาเฮ็ดงานมนุษย์เงินเดือนบ่มีเงินเก็บพอมาเลี้ยงควายนี่ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
อันนี้ฝากถึงไอ้วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ
ครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์จริงผม
เนาะประสบการณ์จริงของเราที่
ครับ ที่เราเคยเลี้ยง
เฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จ
แม่นครับ
แล้วหลังจากที่พงออกมาเฮ็ดงานเนี่ยครับจักปีอะครับจากงานเงินเดือนประจำเรามาเลี้ยงควายเนี่ยครับ
ครับ ผมออกงานประจำมาได้3 ปีกว่าแล้วครับพี่
ตอนนี้จักปี อ๋อตอนนี้เราอยู่ในวงการควายแบบเต็มตัวเลยคือ3ปี
ครับ แม่นแม่นครับ3ปีกว่าก็มาซอยพ่อครับดูแลซอยพ่อตัดหญ้า
โอ้ ครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องคือเขาเรียกว่ามี idol
ครับ
นะครับ
<chuckles>
เฮ็ดให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ว่าหลักๆคือเราต้องมี
ครับ
ใจรัก
ใจรักครับผมความมุ่งมั่น
พร้อมนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ความมีความมุ่งมั่นเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แม่นครับพี่ครับ
ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับเป็น แนวคิดเป็นความรู้จากพงษ์นะครับ
หยุด
วัยรุ่นยุคใหม่ก็
ครับ ครับ
สนใจอยากจะมาเลี้ยงก็คือ ยุคทุกมื้อนี้ยุคโควิดเนาะพงษ์เนาะ
ครับแม่นครับพี่
ครับเรื่องในการ เลี้ยงควายหรือว่าเกษตรต่างๆเนี่ย มันอยู่ได้
แม่นพี่
นะพงษ์เนาะยุคซุมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ
มีความสุข
ครับกับครอบครัวลู
ครับ
กกับแฟนก็เห็นด้วยก็มีความสุข
ครับผม
ครับ มันก็เป็นอีกความสุขแบบหนึ่งครับผมครับ
3 ปีนี่พงตอนนี้สมาชิกที่เป็นของพงเองควายพงมีจักตัวครับ
มีสี่ มีสี่ตัวครับผม
มี 4ตัวเนาะโอ้โห
ครับผม
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
สี่ตัว
นี่แหละบ่าวพงก็เป็นไอดอลของบ่าวโทนคือกันอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ยครับจะเดินตามรอยนะครับก็แบ่ง แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเขารับชมนะครับ ตอนนี้พี่น้องเขาตอนนี้ทุกคนเนี่ยที่เป็น ญาติเป็นอ้าย
ครับ
ชายเขาเนี่ยคือมาเลี้ยงควายเพื่อทุกคนเลย
แม่นครับเกือบทุกคนเลยครับ <chuckles>
ซึ่งได้รับคำแนะนำจาก
พ่อครับ
พ่อนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับให้เบิ่งพ่อเป็นตัวอย่าง
ทุกอย่างต้องมีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
มี เรียกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับ
นะครับพ่อเห็นแล้วว่าพ่อทำความสำเร็จได้
ครับ
นะครับก็ มาบอกลูกบอกหลานนะครับ
ครับ
บ่าวโทนมื้อนี้ก็เป็นช่องสื่อกลางนะครับให้พี่น้องเขารับชมนะครับ
อยู่ประเทศนี่หลัง
ก็ เก็บไปพิจารณาไปพิเคราะห์คือสามารถไปปรับใช้ได้นะพวกเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นแนวทางครับผมพี่น้องครับ ครับปัจจุบันนี้สุดท้ายครับพงกรจบคลิปจบรายการ นะครับฝากถึงวัยรุ่นยุคใหม่
ครับ
อยากให้พงเชิญชวน
ครับ
ให้พี่น้องเฮาให้วัยรุ่นเฮามาเลี้ยงควายหลายๆขึ้นกว่าเก่านะครับพงครับ
ครับไอ้สำหรับช่วงนี้นะครับมันเป็นยุคโควิดเนาะ เยอะบางคนนี่ก็อยากกลับบ้าน
ครับ
ครับงานบริษัทบางบริษัทเขาก็เริ่มปิดตัวลงครับผมก็ อยากเชิญชวนเนาะวัยรุ่นครับมากลับมาบ้านเรา ครับมาเฮ็ดพวกเกษตรแบบพอเพียงหรือว่าเลี้ยงควายเรานี่นำบ้านเราผมคิดว่ามันไปได้ไหมพี่
ครับ ครับ
เพราะว่าตราบใดที่ควายนี่ราคาบ่ตกแหมความคิดผม
ครับ แพงๆไปหน้า
แฮ่งแพงไปหน้าครับ
นะครับมาอยู่บ้านเฮาอีสานขึ้นถิ่นบ่ง่ายเนาะมาอยู่กับครอบครัวเฮานะครับเป็น
แม่นครับ ครับ
การสร้างครอบครัวให้อบอุ่น
ครับ
นะครับอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพร้อมนะพวกเนาะ
ครับ ถึงตีราคาเนื้อก็บ่ตกไหมครับพี่
ครับ
ครับอันนี้เรามาใส่สายพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์ที่พัฒนาแล้วผมว่าราคานี่
ครับผม
จากเนื้อแต่ก่อนเคยขายควายหลักหมื่นเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
คุมื้อนี้ใส่พ่อพันธุ์ดังๆนี่เป็นหลักแสนแล้วครับ <chuckles>
ครับโอ้
ครับ
นี่ครับคือเป็นแนวคิดของพงนะครับ
ครับ
เทียบให้พี่น้องเฮา ได้มองภาพออกเลยนะพงเนาะ
ครับ
นะครับ เอาครับครับพงมื้อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกะ ขอบคุณพงหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับผั
บ
มสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ที่ให้โอกาส มาเยี่ยมชมแล้วก็ แลกเปลี่ยนแนวคิดนะครับเชิญชวนให้พี่น้องให้วัยรุ่นเฮา หันกลับมาเลี้ยงควายขึ้นหลายกว่าเก่านะครับให้ควายเฮาในบ้านเฮาในประเทศเฮามันหลายขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งออกไปต่างประเทศนะพงเนาะ
ครับผม
นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับพี่น้องครับที่รับชมช่องบ่าวโทนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้บ่าวโทนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำ นะครับแต่พี่น้องเมื่อใดสนใจอยากให้บ่าวโทนไปถ่ายทำเปิดฟาร์ม นะครับ เปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สายพัฒนาเฮาต่างๆนะครับหรือว่า ถ่ายทำในเรื่องของการเปิดราคานะครับบ่าวโทนก็ยินดีนะครับ โทรมาสอบถามบ่าวโทนได้นะครับเบอร์โทรก็อยู่ในใต้คลิปบ่าวโทนนะครับ หรือว่าเบอร์โทรก่อนเข้ารายการ
เดี๋ยว
บ่าวโทนนะครับพิมพ์ไว้เลยในใต้คลิปนะครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพงษ์ครับ
ครับครับผม
ครับเรียบร้อยครับพงษ์ครับเป็นขอกๆเลย
ครับ ครับ